ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเดิน quest ของป่าหมอกพิษนะ ซึ่ง quest นี้ผมทำไว้แล้วประมาณหนึ่งแล้วก็ได้เลิกทำไป เพราะว่าไปทำ quest อื่นไปทำเก็บนู่นนั่นนี่นะ ซึ่งพอผมกลับมาทำใหม่ผมก็งงนะว่าทำไมผมเข้าหมอกพิษมาแล้ว ผมโดนพิษและไม่มีใครและไม่มีหมอมาช่วยนะที่ไหนได้ก็คือว่าผมทำผ่านขั้นตอนนั้นไปแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำต่อขั้นตอนต่อไปเลยนะครับนะ ก็ คลิปนี้ถามว่าสาระครบไหมมันก็ไม่ครบนะ ก็เพราะว่า ขั้นตอนแรกมันได้เลยมาแล้วนะ ก็ซึ่งง่ายๆนะคนดูนะ ก็ขั้นตอนแรก ถ้าเรามาเราก็ไปติดพิษโง่ๆเลยนะ แล้วจากนั้นมันก็จะมีหมอมาช่วย พอมีหมอมาช่วยเสร็จแล้วก็ทำตาม quest มันนู่นนั่นนี่ปึ๊บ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  ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ใช้ประสบการณ์และ sense เล่นเอานะช่วงแรกนะ เพราะว่า quest นี้มันไม่ได้ยากเลยนะ แต่ที่มันยากสำหรับผมก็คือว่า ผมทำไปตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่าทำไปแต่ว่าทำยังไม่เสร็จนะทำ quest ของมันช่วงแรกๆไปแล้วทำปึ๊บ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 ไป แล้วพอ เลิกทำเนี่ยหยุดทำ กระทันหันแล้วก็ไปทำการเปิดแผนที่บ้างทำ quest นู่นนั่นนี่บ้างเก็บแมลงบ้างนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆมากมายก่ายกองนะ มันก็เลย ทำให้ผม เข้ามาทำใหม่ แล้วไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนเพราะผมลืมนะ ผมก็เลยเข้าไปติดพิษแล้วตายพิษอยู่ประมาณ 2-3 รอบนี่แหละ หรืออาจจะ 4-5 รอบนั่นแหละ ก็เอาเป็นว่า มันก็จะมีสาระแค่ช่วงท้ายๆคลิปนะคนดูนะ ลืมบอกแล้วอีกอย่างก็คือว่าผม ต้องการมาตีบอสตรงนี้นะ ซึ่งผมตีไม่สู้มันเลยนะ เพราะว่าผมติดพิษนะ ผมต้องมาทำ quest ก่อน ซึ่งเราก็มาทำตามผมเลยนะ ก็ <coughs> ถึงไหนแล้ววะก็เลยมาแล้วแหละเนาะ อันดับที่เราต้องไปเก็บสมุด ซึ่งที่เก็บสมุดของมันก็จะอยู่ ตรง เรียนวิชาร่มหรือเปล่าวะ มันจะเป็นตรงเรียนวิชาของป่าพิษอะมันจะอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนี่แหละ ไปหาเก็บเอาแล้วกัน แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านโจรมั้ง อยู่บ้านหลังไหนเนี่ยจำไม่ได้ ก็เก็บมาแล้วกันนะ มีตรงไหนให้มันที่กดได้ก็กดไปเลยนะ แล้วตรงนี้พอเรามาคุยปุ๊บปุ๊บนี่เสร็จแล้วก็เดินมาเลยนะ แล้วก็ทำตามในคลิปไปเลยนะ มันค่อยจะได้ง่าย เพราะสิ่งที่ผมพูดอยู่มันไม่ได้สอดคล้องกับในคลิปเท่าไหร่ ผมพูดแค่ตอนเริ่มแรกนะ โอเค เราก็ทำการเคลียร์ตรงนี้ไปนะ เพราะว่ามันขวางทางเรานะ เราก็จะติดพิษบ้างไม่ติดพิษบ้างนะ เพราะว่าเรายัง ไม่สำเร็จวิชา เอ้ย ไม่สำเร็จ quest นะยังไม่ได้แบบ ได้รับสารต้านทานพิษนะ ก็ต่อไปมันก็จะเป็นตรงต้นไม้โง่ๆนี้นะ ซึ่งเราก็เข้าไปทำการวิสามัญในพวกนี้ได้เลยนะครับนะ เพราะถ้าเราไม่วิสามัญมันเราจะไปต่อไม่ได้นะ นี่ผมทำการใช้ท่านี้ไปเลยนะ เพื่อทำการ กระตุ้น นี่ไง มันเป็นท่าที่แรงนะ ยิ่งสูงยิ่งแรงนะ รู้สึกว่างั้นนะ จริงๆนะผมตกมาจากยอดเขานี่น่าจะแรงกว่านี้นะ ครั้งเดียวพื้นน่าจะยุบไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราจัดการมันด้วยกระบวนท่าเดียวกับการโจมตีโง่ๆนิดนึง ก็ซึ่งตรงนี้นะเราต้องทำการเอา ธนูไฟยิงมันนะ ยิงดอกไม้นะ ดอกอัญชันนะ ดอกอัญชันยิงไปเลยนะ ดอกอัญชันใหญ่ พอเรายิงดอกอัญชันเสร็จแล้วประตูก็จะเปิดนะ เราทำการเดินเข้าไปเลยนะ ดุกดิกดุกดิกเข้าไปเลยก็จะมีทางค่อนข้างจะลึกหน่อย <coughs> พอเรามาถึงจุดนี้ก็จะตัด cutscene นะ ซึ่งผมจะไปแบบรวดเร็วเลย ซึ่งเราทำการเก็บ หลักฐาน เก็บอะไรสักอย่าง เก็บอะไรสักอย่างก็เก็บไปเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่านไม่ออก แล้วก็ทำการยืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามจุดให้มันครบนะ 3 จุด 4 จุด 4 จุดนั่นแหละ <coughs> พอคุยเสร็จแล้วต้องทำการตีนะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะตกลงมาใส่หัวเรานะ ยิงไปเลยนะ ยิงไปเลยนะ ดอกอัญชัน เคลียร์ดอกอัญชันให้เร็วเลยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดใหม่นะ หรือไม่เกิดวะ โอเค เคลียร์ดอกอัญชัน อ๋อ ยัง มันเกิดใหม่แล้วต้องรีบยิงนะ โอเค พอเราเคลียร์ดอกอัญชันเสร็จแล้วก็จะมีซากศพตกลงมาให้เราสู้ด้วย ไม่กี่ตัวนะ ซึ่งผมจะทำการเปิดโปร โดยการใช้ธนูยิงมันไม่ใช่นะ ธนูยิงน่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง มือลั่น มือลั่น มือเดี๋ยว ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชิบ ก็เนี่ยท่าฟาร์ม ก็เราอยู่กับดงซอมบี้ดิบๆแล้วเราก็ต้องใช้ พระพุทธคุณในการจัดการมันนะ มีการระเบิดด้วยนะ แต่ก็โอเคนะ เคลียร์เร็วนะ เราก็ทำการเดินดุดๆๆๆไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บไฟก่อนนะ เพราะว่าไฟผม ค่อนข้างสำคัญมากเลย รอ cutscene หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ ต่อไปให้เราเดินตาม วิญญาณไปได้เลยนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกวิญญาณแล้วกัน เพราะมันหายตัวได้ นี่ไงกดไปเลยนะ ทำการคุยกับ วิญญาณนะ แล้ววิญญาณมันจะนำทางให้เราไป จุดสูงสุด ปั๊บ โอเค และนี่คือบ้านร้างที่เราต้องเข้าไปข้างในของมันนะคนดูนะเราทำการเดินเข้าไปเลยนะ ทุกคนน่าจะเห็นนะว่ามันลึกมากๆเลย นี่ จำสแกร์ ก็ค่อนข้างจะลึกพอสมควร แต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกทำการเก็บ กล่องไปเลยนะเก็บกล่องมีอะไรให้เก็บ ผมเกลียดการที่มันเป็นอย่างนี้มากเลย ลุกขึ้นมาอีกปะเนี่ยลุกขึ้นมาแน่เลยเนี่ย เอาฮะ ไม่ลุกเหรอ มาถูกทางหรือเปล่าวะรู้สึกผมหลงทางหรือเปล่า ไปผิดวะ ดอกอัญชันอีกแล้ว ทำการยิงดอกอัญชันไปเลยนะคนดูนะยิงให้มันหมดเลย ต่อไปก็จะมีไอ้พวก ตัวเล็กตัวน้อยโผล่มาเยอะแยะเราก็ทำการจัดการให้หมดเลย คือ เอาไปตัวละชุดพอนะ ระเบิดอะไรหรืออะไรไม่ใช่ ไม่ตายวะผมรู้สึกว่าผมยังเบาอยู่นะ โอเคนะคนดูเราก็ทำการยิงดอกอัญชัน3ดอกนี้ให้หมดเลยนะ ต้องยิงให้เร็วให้ไวนะเดี๋ยวมันเกิดมาใหม่เดี๋ยวเราจะเสียกระสุนเยอะ โอเคแล้วก็ทำการมุ่งหน้าไปต่อ สู่จุดหมายปลายทางของเรานะซึ่งข้างหน้าเราก็ต้องเดินเข้าไปนะเดินเข้าไปมันก็จะให้เรา อ๋อลืมไปนะซ้ายมือมันจะมีหีบนะทำซ้ายมือจะมีหีบนะเข้าไปลึกๆเลยนะ เราทำการเก็บเกี่ยวได้เลยนะผมเก็บเกี่ยวปั๊บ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 มีประมาณ5หีบนี่แหละ 5-6 หีบนะพอเก็บเสร็จแล้วค่อยออกไป ทำ เควสต่อ ก็พอตรงนี้เราก็ทำการเดินเข้ามาเลยนะเดินเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะตัดให้เราทำภารกิจ เดินเข้าไปมันก็จะตัดให้เราทำภารกิจเล็กๆน้อยๆนะ ปึ๊บปึ๊บกดไปแบบรวดเร็ว แล้วนี่เดี๋ยวผมจะขอตัดนะเพราะว่ามันบั๊ก <coughs> โอเคพอเราไปยืนอยู่จุดเมื่อกี้นะใช่ปะพอเราไปยืนอยู่จุดเมื่อกี้มันก็จะให้เรามาทำ puzzle นิดหน่อยนะซึ่งของผมมันบั๊กนะมันก็เลยไม่สามารถกดทำได้ผมก็เลยต้องออกเกมเข้าใหม่ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับนะคุณดูนะ เพราะว่านี่มันช้านะอาจจะเสียเวลาไปนิดนึง <sighs> เศร้าใจเลยนะ รอก่อนแล้วกันนะ โอ้ 100% โอเค พอมาถึงจุดนี้เราก็ทำการเดินเลยนะ เดินเล่นนิดหน่อย โอเค มันก็จะตัดเข้ามา puzzle อย่างนี้ เราก็ทำการกดประกอบ ซึ่งการกดประกอบนี้ของผมกดมั่วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดนะครับนะ เราก็กดไปเลยนะ แบบตามจิตสัมผัสของเรา มา เราต้องโยงนะ โยงมันดู นี่ไง มันก็จะมีจังหวะโยงพลาดด้วยนะ นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าหลักการเดามั่วๆนะคนดูนะ เราก็จะกดมั่วๆซั่วๆไป เดี๋ยวมันก็ถูกของมันเองนะครับนะ เราไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้ เพราะตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่ทำยาก มันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะง่าย เดี๋ยวรอก่อน อาจจะใช้เวลาหน่อย เชี่ย กดทุกอันแล้วพวกนี้ โอ้โห มันก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะคนดู มันใช้เวลาไม่นานหรอก ถ้าเราไม่บั๊กนะ เหมือนผมอะ มันติดบั๊ก เพราะว่าผมทำการ เขาเรียกว่าอะไรวะ พับหน้าจอบ่อย พับหน้าจอบ่อย นี่เสร็จยัง อ๋อ เสร็จแล้วเราทำการกดโยนอันนี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่มันจะทำการให้เรามายิงไอ้ดอกอะไรวะ ดอกอัญชันนะ เราก็ใช้ธนูไฟเหมือนเดิมนะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ต้องไปรีบเร่งอะไร ก็เน้นยิงให้มันโดนดอกไม้ เท่ๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค 3 ดอกยิงหมดแล้ว ก็หลังจากที่เรายิงดอกไม้พวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะทำการตัดฉากให้เราแบบเท่ๆมาตรงนี้ พอมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการ แป๊บนึง เกิดเรื่องคาดฝันเกินนิดหน่อย หมดแล้ว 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 นี่เหมือนมันจะให้เราขึ้นไปข้างบนแล้วนะคนดูนะ เพราะว่าข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้ว ก็ทำการวิ่งขึ้นไปข้างบน อาจใช้เวลาหน่อยนะ ปึ๊บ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  ไหนวะ ข้างบนนู่นเลยเหรอ ก็สูงอยู่นะ โอ้ติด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  โอเค <coughs> เห็นไหมดอกไม้พวกนี้มันก็จะไม่มีพิษมีภัยกับเราแล้ว แล้วตรงนี้จากเป็นป่าหมอกพิษมันก็จะไม่มีพิษแล้วนะครับนะ มันจะมีบอสอยู่ตรงนู้นแต่เรายังเพิ่งสนใจมันนะ เพราะว่า ยังไม่ไปตีมันนะขี้เกียจ เดี๋ยวเรารอไปตีมัน รอบหน้าดีกว่านะ รอบนี้เรามาทำ quest ตรงนี้มันเสร็จสมบูรณ์แบบ100 เปอร์เลยดีกว่า โอเค พอเรามาถึงตรงนี้เราก็ทำการมาคุยกับตัวนี้นะครับ ปึ๊บ NPC ตัวนี้ พอเราคุยเสร็จมันก็จะตัดให้เรานิดนึง โอเค กดไปเลยนะ กดตามไปเลยนะ กดไปเลยนะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะ ไม่ต้องอ่านคำแปลเลยนะ เพราะมันไม่มีคำแปล แต่ถ้าใครอยากเสพก็ไม่ต้องกดคูณ3ไม่ต้องกดรีก็ได้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แต่ผมไปแบบรวดเร็วนะ ก็จะประมาณนี้เลยคนดู นี่คือเสร็จแล้วนะ หรือเปล่า น่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะมันไม่มีอะไรขึ้นแล้วนะ โอเคนะคนดู อันนี้น่าจะเป็นการเสร็จพิธีกรรม อันสมควรแล้วก็จากนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับนะ เพราะมันหมดไปแล้ว ซึ่ง มันจะมีสมุดเล่มนึงให้เราเปิดอ่านนะ แต่ว่าของผมเปิดอ่านไปแล้วมันไม่น่าจะมีมั้ง อันเล่มไหนวะ เอาเป็นว่ามันจะมีสมุดที่เปิด ทับเล่มสีน้ำเงินอยู่นะ ก็ลองเลื่อนหาดูผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่า ผมใช้ไปแล้วแหละ อันนี้ก็ไม่มีนะ ก็เอาเป็นว่าบ๊ายบายแล้วกันคุณ ผม อาบน้ำนอนแล้วนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเด้อ นี่คือทางสุดท้ายของเรานะ ปึ้งเรียบร้อยก็เป็นว่าบ๊ายบายครับ จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า